สวัสดีครับเพื่อนๆช่างทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาดูทีวีนะครับ ซัมซุง สามสิบสอง นิ้วนะครับ แอล ซี ดี นะครับ เผื่อเป็นวิทยาทานแก่ท่านที่ยังไม่รู้นะครับ อาการคือ ไฟแดงไม่มีนะครับ คือเครื่องนี้ตีกลับมานะครับ ตอนแรกคือไฟแดงมีนะครับ แล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยน C ตัวนี้นะครับ ตัวเดิมมันพันสองร้อยไมโครนะครับ เพราะว่ามีอาการบวมนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้ากลับไปนะครับ ใช้ได้ประมาณสองวันนะครับ กลับมาใหม่นะครับ ตอนนี้คือไฟแดงไม่มีนะครับ ก็มาตรวจดูนะครับ วัดที่สามร้อยจุดนี้นะครับ ค้างนะครับ ไฟค้างนะครับ เช็คดูอุปกรณ์ต่างๆ ไม่มีขาดนะครับ ฟิวไม่ขาดนะครับ วัดไดโอดไม่ช็อตนะครับ วัดโอห์ม แต่ตัวนี้จะเพี้ยนนิดนึงนะครับ มีโอห์มขึ้นนะครับ ทำให้ผมแปลกใจนะครับ แล้วถอดนี่ไดโอดไดโอดมาวัดนะครับ ไดโอดตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไดโอดความถี่สูงนะครับ นี่ครับ เบอร์เดิมมานะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ วัดแล้วไม่ช็อตนะครับ แต่พอเราป้อนไฟเข้านะครับ มันจะมีไฟออกมานิดนึงนะครับ กระดิกนะครับ ไฟไฟกระดิก จะทำให้ผมแปลกใจนะครับ ผมเลยหา supply มาป้อนนะครับ นี่ครับ supply ของผมนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ครับ ห้าโวลต์นะครับ เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดจ่ายไฟ ห้าโวลต์นะครับ นี่ครับ ผมมาป้อนไฟเข้าตรงขั้วบวกของ C แล้วนะครับ จุดที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าป้อนเข้าไปแล้ว ก็วัดได้ ห้าโวลต์นะครับ ปกตินะครับ ในวงจรมี ห้าโวลต์หมดนะครับ ไม่โหลดนะครับ ไม่ตกนะครับ แต่ผมลองมาจิ้มลงตรงนี้นะครับ ฝั่งขาของไดโอดนะครับ นี่ครับ ดูทางด้านนอกเลยครับ ขาตัวนี้ครับนี่ขาแรกขาสุดท้ายนะครับ มันมีไฟ ห้าโวลต์เหมือนกันครับ อ้าว ทีนี้ผมงงนะครับ แล้วไฟมันย้อนมาได้ไงครับ มันย้อนกลับเข้ามาแปลงนะครับ ผมเลยโอ้สังเกตเลยว่าไดโอดน่าจะรั่วนะครับ ช็อต ช็อตแบบถ้ามีไฟกระแสเข้ามาแล้วช็อตนะครับ แต่เราวัดด้วยมิเตอร์นี่ไม่เสียนะครับ ผมได้ทำการทดสอบเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ทีนี้ต่อต่อห้าโวลต์เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ วัดแล้วไฟไม่ย้อนนะครับ ทีนี้ก็เลยรู้ตัวเสียแล้วครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวปลดเจ้าหม้อแปลงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเปิดหัวแรงก่อนครับ บ้านก็จะรกๆหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เพราะว่า บ้านอยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอความร้อนจากหัวแรงก่อนครับ เพื่อเป็นวิทยาทานแด่ช่างนะครับ ท่านที่มือใหม่นะครับ ถ้าใครที่รู้แล้วก็ผ่านได้นะครับ รอความร้อนขึ้นก่อนครับ ยังไม่ถึงนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ องศา ถึงจะบัดกรีได้นะครับ ตรงนี้เป็นสายกาวนะครับ นี่ครับประโยชน์ของที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ห้าโวลต์ของเรานะครับ ใช้แทน supply ในการลองทีวีสมัยปัจจุบันนี้นะครับ ครับตามอยู่นะครับ ได้ห้าโวลต์เนี่ยก็มาจากแผงไฟสามร้อยนะครับ มาผ่านฟิวนะครับ นี่ครับ ผ่านลวดจ้ำมานี่นะครับ นี่ครับ เข้าหม้อแปลงนะครับ เข้าหม้อแปลงลูกนี้นะครับ กดนี้นะครับ เข้าหม้อแปลงวนวนมาครับ ผ่าน L นะครับ ลงมา เข้าขา ไอ ซี แปดขานะครับ ผ่านบิตมอสนะครับ นี่ครับ ยู เอ็ม แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตำแหน่งนะครับ เป็นตัวกำเนิดไฟชุดแรกนะครับ ให้กับเมนบอร์ดนะครับ ตอนนี้ไดโอดที่เปลี่ยนไปมัน มันยังผมใช้ลองเบิกตัวนี้ลองเบิกนะครับ ได้แล้ว ลองมาวัดลายพิ้นทางนอกเบิ้งนะครับ เพราะว่าสะดวกในการซ่อมนะครับ มาแบบลูกทุ่งนะครับ นี่เสียบไฟนะครับ วัด วัดดูนะครับ ไฟจะมาหรือเปล่านะครับ แน่นะครับ ดูดูนะครับ จะเห็นมิเตอร์นะครับนี่ครับ เห็นมิเตอร์นะครับ เสียบครับ นี่ครับ ขึ้นมานะครับ ห้าโวลต์นะครับ เอามิเตอร์เข็มพินแล้วมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ทีนี้นะครับ จะเห็นเลขแล้วนะครับ นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ ครับ ห้าจุดสอง โวลต์นะครับ น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวลองประกอบครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวขอรีชาร์จ ไฟสามร้อยออกก่อนครับ เดี๋ยวมันช็อตมือนะครับ และหลอดไฟนะครับ ตอนนี้ไม่ค้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้กลับขึ้นไปข้างบนคือเก่านะครับ แป๊บนึงนะครับ การซ่อมแบบลูกทุ่งนะครับ มันต้องได้ทดสอบนะครับ เอาเลยไม่ได้นะครับ ยุ่งยากนะครับ นี่กับการดูดตะกั่วนะครับ เพราะ มันจะง่ายนะครับ มันจะยาก แต่ก็ยากอยู่นะครับ เพื่อจะหาตัวเสียเจอนะครับ มัน ปวดหัวนะครับ งานอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อความสะดวกผมเลยเอาใส่ข้างล่างลองเบิ่งก่อนนะครับ ใส่ด้านล่างก่อนนะครับ ที่ดูตะกั่วมันอยากใช้นะครับ เดี๋ยวลายปิ้นมันขาดนะครับ เลยใช้แบบนี้นะครับ ประกอบก่อนนะครับ ลำบากนะครับบ่มีโต๊ะซ่อมนะครับ ซ่อมในพื้นเลยนะครับ ช่างบ่แม่นช่างอาชีพนะครับ ช่างสมัครเล่นนะครับ ซ่อมบน โต๊ะพื้นนะครับ ฉีดใส่ให้ทั่วๆนะครับ ตอนนี้ ตอนมาทีแรกนะครับ มัน บวมนะครับ ซีตัวนี้ เปลี่ยนไปแล้วก็ดูได้แค่สองวันนะครับ กลับมาเหมือนเดิมเอาซีกลับ เพราะว่าตัวอื่นมันพาเสียด้วยนะครับ ไดโอดนะครับ เสื่อม รั่วนะครับ ยาลับซีก่อน ล้าง ด้วยทินเนอร์ เป็นทินเนอร์นะครับ ไม่ใช่เหล้าขาวนะครับ การล้างสะอาดนะครับ ร้อย เราให้กับทำให้กับกระกรอบนะครับ ลองเบิก ลองดูนะครับเป็นจังใด สร้างอนาถานะครับซ่อมบนพื้นเลยครับ ผมเสียบ สายแอร์ครับ น่าจะโอเคลองดู มาหรือยังไฟแดง กระพริบนิดเดียวครับ น่าจะยัง มีปัญหาอยู่ครับ กระพริบนะครับ น่าจะมีอาการแทรกซ้อนด้วยครับ กระพริบทำไมล่ะเพื่อน ตอนนี้เจอสาเหตุใหม่นะครับ ไฟแดงกระพริบนะครับเปิดไม่ติดนะครับ ลื้อออกมาเสียบแล้ววัดกับกระพริบนะครับ มาเจอจุดนี้ครับเนี่ย ตะกั่วอะไรมาติดครับที่ปัดเมื่อกี้นะ ปัดตะกี้นะตะกั่วอะไรมาติดตรงไดโอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบใหม่นะครับมันจะหายบ่ครับ วางยาตัวเองแล้วครับ นิ่งแล้วครับหายแล้วครับโอ้วางยาตัวเองครับ <laughs> ใช้แปรงปัดไฟนะครับ ใช้แปรงปัด ตะกั่วไหลมาติดนะครับ เหลือจะเชื่อ เอาใหม่เอาใหม่ครับ โอ้ วางยาตัวเอง นึกว่าบัตรกีติดนะครับ แปลงก็ใช้ทินเนอร์มาล้างมาปัด กิ้งมาติดจุดนี้นะครับโอ้โห มีทุกอย่างนะครับ ติดคาไดโอด ทีนี้มันจะมาหรือเปล่าครับแล้ว เปิดไล่ติดหรือเปล่า ยังไม่ติดนะครับ ติดแล้วครับโอเคครับใช้เวลานะ ครับแสงรถไล่ติดแล้วครับ โอเคมาก บนแล้วครับ มาแล้วครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ ครับ มันจะเห็นอยู่บนนะครับ ครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับไฟแดงมาแล้วนะครับ กระพริบช้าๆนะครับแวบแวบครับ หน้าจอ ฟิล์มเริ่มลอกแล้วนะครับแต่เพื่อนก็ยังอยากเบิ่งอยู่ครับ ยังอยากซ่อมนะครับมาแล้วครับไม่มีสัญญาณนะครับ เป็นอันว่าโอเคนะครับโอ้โห เคสนี้เกือบแย่นะครับ <laughs> มีการวางยาตัวเองอีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ